สวัสดีตอนเย็นๆครับ ค่ำๆแล้วนะ ประมาณสัก บ่ายสามกว่าๆวันนี้ลุงแดดร่มลมตก ก็ กลั่นน้ำมันหอมระเหยเสร็จแล้ว แต่ว่า ไม่ประสบความสำเร็จ เพราะว่ามันเหมือนกับมันไม่มีน้ำมันออกมาจากกำยาน ลุงก็เลย <coughs> ทดลองหลายหลายแบบก็เลยไม่ได้ผลก็เลย มาตัดหญ้าเคลียร์พื้นที่ทำอะไร ให้เดาสิทำอะไร นี่เป็นบ่อน้ำ บ่อน้ำที่รถแมคโครมาขุดเมื่อก่อนนะฮะ ขุดลงไปแล้วปรากฏว่าเจอหินอยู่ตรงนี้ มันมีก้อนหินอยู่ตรงนี้ แล้วข้างล่างก็เป็นหิน ซึ่งรถแมคโครก็ขุดไม่ได้ แมคโครบอกยอมแพ้แล้ว แต่ก็ยังเป็นทรงอยู่ เป็นทรงสี่เหลี่ยมเบาๆนะ เป็นทรงสี่เหลี่ยมเบาๆ มันอยู่หลังบ้านลุงพอดี รกมากจนน้ำเน่า น้ำเน่าแล้วนะ มันรกมากรึงรัง แต่ว่า เมื่อกี้กล้องตัดไปตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้นะ โอเค ตามที่ลุงบอกนะ ก็คือว่าประมาณ ว่า10ต้นบัวนะ ถ้าใครมีไอเดียอะไรก็แนะนำลุงด้วยนะครับ นี่นะครับลุงพาเดินชมนะ มันจะมีเถาวัลย์เหมือนเครือตดเครือไอเถาวัลย์ตดหมูตดหมาอะไรประมาณนี้เนาะอยู่ นี่นะครับ บ่อตรงนี้เดี๋ยวลุงจะปล่อยบัวลงไป แล้วทำคันดินให้เป็น ขอบบ่อน่าจะเป็นดอกไม้อะไรประมาณสักอย่างหนึ่งโอเคนะ เอาให้สวยเลยเอ้าแดดมาแล้วจริงๆแล้วแดดตรงนี้ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ นะ เพราะว่ามีต้นสักเยอะมาก ลุงก็เลยคิดว่าเดี๋ยว จะค่อยๆเคลียร์ต้นสักออกนะครับ อันนี้เป็นมดยอบนะมดยอบ แอฟริกาน่า น่าจะใช่ ถ้าจำไม่ผิดดูป้ายก่อน โอ้ไม่ใช่ครับ Yellow River ครับ Commiphora Yellow River นะ อันนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้แต่ใบสวยนุ่มๆใบกำมะหยี่ ลุงอยากจะตัดต้นนี้ออก ต้นสักออกนะฮะให้แดดส่องลงมาข้างล่างได้ นี่นะครับ มันก็จะบังอยู่ เดี๋ยวลุงจะเอาต้นสะเดาต้นนี้ออก แล้วก็ นี่นะ ลักษณะวิวมันก็จะเป็นอย่างนี้ ด้านนู้นก็จะเป็นถนนนะ ถนนอยู่ตรงนู้น เราก็จะบังไว้ โอเค ขอบคุณมากๆทุกคนที่ติดตามนะครับ ให้ไอเดียลุงหน่อยว่าลุงควรปลูกบัวอะไรดี นะครับ10ต้นนะ ประมาณ10ต้น เดี๋ยวพรุ่งนี้วันมะรืนลุงจะเคลียร์น้ำมาเติมให้เต็มบ่อ ขอบคุณมากๆที่ติดตามครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ